The next era of modern trailer sounds. The new gold standard. In your face. Cutting edge. Ready to use. ครับเจ็หกหกลายเฉพาะตัวนั้นนี้ครับผ่านครับเจ็ดหกเจ็ดลายเฉพาะตัวตรงนี้ครับไฟนิดนึ่งได้นะครับร้อมไฟผ่านครับเจ็ดหกลายเฉพาะตัวตรงนี้ครับ รับโชคผ่านครับกล้าลายเฉพาะตัวกันน okay. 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 ี้ครับนรยงาครับลอดสายไฟโอชุบโอเคหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับชมทิศศรนกว้างกันต่อเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มพิธีการจัดกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับกำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับต่อมานะครับโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับนะครับทีนี้เราจะจับบูมแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับแบบนี้นะครับโคนเล็บโคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับจะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมแมลงมาให้ติดลังมือเลยครับ ข้อมือขึ้นนะครับตั้งศอกให้ศอกให้ตั้งฉากขนาดกับพื้นนะครับถ้าคล้ายๆกับปลาลูกดอกนะครับกอนกว้างนะครับจับหลวมนะครับไม่ต้องบิดแน่นนะครับหรือแกวงก่อนความรู้สึกหลวมไว้ด้านที่ติดหลังมือนะครับก็ศอกนไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปลาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้ข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการกว้างสะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับสะบัด ให้ขหมุนรอบตัวเองเยอะการหมุนรอบตัวเองเราเร็วแล้วบุมแรงจะเลี้ยวกลับนะครอย่ากว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับโอเคครับ